คือผมมองว่าตรงนี้เนี่ย ความเป็นตากใบสองเนี่ยมันมีมูลเหตุ แตกต่างจาก เรื่องการปล้นปืนนะ ถ้ามองย้อนกลับการปล้นปืนการตรงนั้นมันเป็นเรื่องของ มีคนวางแผนนะเท่าที่ดูมันมีการดำเนินคดีกับแกนนำอยู่ประมาณ50กว่าคน ประมาณ50กว่าคน เป็นการดำเนินคดี แต่ก็อัยการได้สั่งใช้อำนาจของท่านอัยการเนี่ย แต่เรื่องนี้เนี่ยมันสืบเนื่องไงมันเป็นการต่อสู้มันเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์มากกว่า เพราะว่าเมื่อเป็นการดำเนินการ วางระเบิดที่บันนังสตาได้ ถูกไหมครับขณะเดียวกันเนี่ย ได้มีการมาปล้นปืนต่อเนื่องนะมาปล้นปืนต่อเนื่องก็แสดงออกว่า ถ้าแสดงออกในเชิงกำลังเนี่ยแสดงว่าเขามีความพร้อมมากกว่า ขณะเดียวกันมันก็สะท้อนออกว่าชลบเนี่ยมีความพร้อมน้อยกว่า คนเราถ้าการจะเข้าตีหรือการเข้าจู่โจมเนี่ยนะถ้าไม่คิดว่าไม่เหนือกว่าไม่ชนะจะไม่เข้าตี ถูกไหมครับ อันนี้คือหลักการ แต่หลักการก็คือบอกว่าเฮ้ยอาจจะใช้การอำพรางการแสดงตัวการที่ทำให้หลงผิดว่าเป็นผู้ที่มีอำนาจเข้าไป อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งแต่มันเป็นกลยุทธ์เขา ฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้กำลังจะไปสู่คำตอบว่า มองย้อนกลับนะจากเหตุการณ์เนี่ยมองย้อนกลับไปว่า วันนี้เนี่ยข้อเรียกร้องของหลายฝ่ายโดยเฉพาะภาคประชาสังคมเนี่ยเพื่อนำไปสู่ การสร้างบรรยากาศการพูดคุยเนี่ยเขาบอกให้ลดด่าน ให้ลด กำลังพลลงถูกไหมฮะอันนี้คือข้อเรียกร้องสำคัญให้ลดกฎหมาย อย่าลืมนะครับว่าดุลยภาพของสังคมเนี่ย หน่วยงานที่ทำหน้าที่หลัก ไม่ว่าเฉพาะประเทศไทยนะท่านไปดูได้เลยในฝรั่งเศส ในยุโรปบางประเทศนะที่มีสถานการณ์ความขัดแย้งนะเกิดขึ้นเนี่ย การรักษาความมั่นคงของรัฐเนี่ยมันเป็นบริการสาธารณะอย่างหนึ่ง ที่มันเป็น Public Service นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Public Service ที่ หน่วยงานของรัฐเท่านั้น จะเป็นผู้รักษาไว้ อันนี้คุณธรรมของเรื่องนี้คือความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะคุณธรรมทางกฎหมายที่รัฐต้องรักษาไว้ มันก็ไปตอบโจทย์ว่าที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมาย การดำเนินการของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ก็ทำได้เฉพาะตามกรอบที่กฎหมายให้อำนาจไว้ การนั้นถึงจะเป็นการกระทำที่ชอบ ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ ขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจตามกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นไปตามหลักของ rule of law นะก็คือหลัก กฎหมาย นะหรือ due process of law แต่ขณะเดียวกันรัฐเองก็ต้องนึกถึงหลักของ crime control การ crime control คือการควบคุมความรุนแรงให้ได้ แต่ดุลยภาพสองส่วนนี้มันอยู่คนละฝั่ง อันนี้ก็จะบอกว่าละเมิด แต่อันนี้ก็บอกว่าชอบด้วยกฎหมาย แต่ดุลยภาพเนี่ยสถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด ถ้าสถานการณ์นี้มีความรุนแรงมีเหตุอะไรที่ กระทบต่อความสงบสุขของประชาชนโดยส่วนรวม รัฐก็ต้องเน้นของการประสิทธิภาพการป้องกัน การป้องกัน การแสดงกำลัง การตั้งจุดตรวจ การวางกำลัง การตั้งด่านนี่คือเป็นการ crime control นะคือควบคุมอาชญากรรมหรือควบคุมความรุนแรง เพื่ออะไรครับ เจตนารมณ์ของพรกก็คือเพื่อป้องกันแก้ไขระงับยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุ แค่นี้เอง ถ้ามันไม่มีเหตุ กฎหมายนี้ก็แทบไม่ได้ใช้ ประการต่อมาคือว่าขณะเดียวกันเมื่อคุณใช้ในการป้องกันแก้ไขและยับยั้งเนี่ยคุณต้องไม่ได้เลยนะว่าคุณต้องคุ้มครองสิทธิประชาชนด้วย คือ protection the basic human right ก็คือปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนด้วย เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนส่วนใหญ่ ซึ่งไม่ใช่ผู้ก่อเหตุนะสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติสุข อันนี้คือหลักการที่เป็นสากลนะทฤษฎีคำว่าทฤษฎีกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็คือดุลยภาพระหว่าง due process ก็คือชอบด้วยกฎหมาย กับ crime control คือควบคุมอาชญากรรมให้อยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตปกติประจำวัน ก็คือลดการก่อเหตุรายวันที่มีผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินในการประกอบอาชีพหรือในการเดินทาง หลักมันมีอยู่เท่านั้น แต่วันนี้ถ้านำไปสู่การขยายความในทางที่บิดเบือนว่าให้กฎหมายไปจำกัดสิทธิ์กฎหมายไม่จำกัดสิทธิ์นะมันไม่ได้ห้ามว่าคุณออกนอกบ้านไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ แต่มันจะจำกัดสิทธิ์เฉพาะบุคคลที่มีเจตนาหรือประสงค์ไม่ดี เท่านั้นเองเขาต้องมีความระแวง เพราะการก่ออาชญากรรมมันคือหนึ่งโอกาส
ค่ะ
ส่งไหมครับ ความคุ้มค่านะครับแล้วก็ช่องทางที่เขาจะหลบหนีถ้ามันมีวงจรนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามปิดโอกาสจำกัดเสรีภาพของผู้ก่อเหตุนะเท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็น แต่ภาพรวมเนี่ยเพื่อปกป้อง protect ประชาชนให้ได้มากที่สุด ในภาพรวม มันเป็นแบบนี้เจตนารมณ์ของการใช้ก็ยึดหลักปรัชญาอย่างที่ผมบอกว่า ground theory ของเรื่องนี้คือเพื่อให้สังคมปกติสุขคือ general ทั่วไปเนี่ยคนส่วนใหญ่คือ public ส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ แต่ไม่เขาเรียกว่า minority คือคนส่วนน้อยก็คือผู้ก่อเหตุ
Yes.
ได้รับผลกระทบคือจำกัดสิทธิ์ครับกับความคิดเห็นของหลายฝ่ายหรือของบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะ
ค่ะ
มันถูกตั้งคำถามมาตลอดเวลาว่าสองทศวรรษของปัญหาภาคใต้เนี่ยนะครับทำไมมันไม่มีทิศทางที่จะคลี่คลายหรือที่จะไปสู่จุดหมายที่ทุกฝ่ายมีความคาดหวังนะผมอยากย้อนกลับไปว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับมามากที่สุดในภูมิภาคนี้นะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารหรือภายใต้ร่มพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นะที่ ได้พยายามสร้างนะครับ หรือพยายามแสดงให้เห็นในเรื่องของ กระแสพระราชดำริ หรือกระแส การพัฒนาภายใต้หลักการเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยอันนั้นมันเป็นหลักการที่ อยู่เหนือทุกสิ่งอย่าง แต่ซึ่งข้าราชการทุกส่วนทุกฝ่ายตลอดจนถึง ภาคประชาสังคมและรวมถึงประชาชนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกำลังของแผ่นดินเนี่ยนะครับคือจริงๆเนี่ย ถือว่าเป็นความโชคดีก่อน อันดับแรกผมต้องมองว่าประเทศไทยเนี่ย มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะมีสถาบันที่คอยค้ำจุน แล้วก็แผ่พระบารมีเนี่ยมาสู่ ด้วยพระเมตตานะขณะเดียวกันเองท่านก็ทรงมีความห่วงใยว่าประเทศชาติเราเนี่ยอยู่กันมาร่วมหลายร้อยปีนะ เราจะสามารถรักษาเอกลักษณ์หรือผืนแผ่นดินนี้ นะครับในฐานะ ที่เราเป็นประเทศที่อยู่ตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็บังเอิญว่าที่ผ่านมาเนี่ยใน2ทศวรรษที่ผมกล่าวในเบื้องต้นมันมีปัญหาเกิดขึ้น อันเนื่องจากปัญหาอาจจะเกิดจากปัญหาของคนบางกลุ่มหรือคนบางส่วนนะครับก็กลายเป็นปัญหาที่ขยายวง และกลายเป็นปัญหาที่นำไปสู่นะทิศทางนะที่ซึ่งมันมีฝ่ายที่ เห็นว่าจะใช้โอกาสนี้ไปเพื่อแสวงหาประโยชน์ ในทาง ต่างๆนะเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่า รัฐบาลณขณะนั้นคือ เป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยไม่สามารถที่จะ บริหารจัดการสถานการณ์ได้ถูกไหมครับด้วยวาทกรรมต่างๆที่แต่ละฝ่าย สร้างกันขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นจุดประเด็นแต่ความจริงเนี่ยปัญหาที่ถูกอ้างในทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏแค่2475นะเอ้ย2547นะมันต้องถอยกลับไปตั้งแต่ในอดีตในเหตุการณ์หลายๆถ้าจะย้อนไปอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็คือมันเริ่มจาก หลายคนที่นักประวัติศาสตร์เองก็ตามนักวิชาการเองก็ตามในมุมมองในเรื่องพวกนี้เนี่ย มันถูกสร้างมันถูกเอามาอ้างอิงนะครับอย่างเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คืออยู่ที่แองโกลสยามทรีตี้ 1909 ถูกไหมครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่มองว่ามันเป็นจุด ของการที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ ไม่เหมือนเดิมหรือเกิดความรู้สึกที่แตกต่างถูกไหมครับอันนั้นพอนั้นมันก็บวกกับ เรื่องของ สิ่งที่มันเป็น factor อื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติศาสนาประวัติศาสตร์มาตุภูมิ ที่มันจะต้องถูกผสมเข้ามาและมันมีอยู่ถูกไหมครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ ไม่สามารถ control ได้หรือไม่สามารถที่จะหาคำตอบที่ถูกต้องได้หรือหาทางออกที่เหมาะสมได้ ถูกไหมครับขณะเดียวกันมันก็ถูก การชี้นำของคนที่อยู่เบื้องหลังหรือของกลุ่มขบวนการที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยพยายามนำพาออกไปนำไปสู่เป็นการต่อสู้ถูกไหมครับจาก จุดที่จุดเริ่มต้นก็กลายเป็นความรุนแรงสถานการณ์ ตอนนั้นก็ต้องเริ่มจากความรุนแรงเพื่อให้เกิดความเกรงกลัวนะครับต่อต้านอำนาจรัฐเพื่อแสดงให้เห็นว่ารัฐนี่ไม่สามารถ control สถานการณ์ได้นะก็สู้กันมาแบบนี้ตลอดถูกไหมครับเนื่องจากเริ่มต้นก่อนนะก็ใช้เหตุผลหลายๆอย่าง factor หลายๆอย่างเป็นข้ออ้างในการนำในการต่อสู้หรือในการแสดงออกถึงการไม่ยอมรับการปฏิเสธหรือการแสดงออกถึงขั้นรุนแรงถูกไหมครับในรูปแบบต่างๆ ก็ได้ทดลองมาระยะหนึ่งผ่านมาทั้งระยะหนึ่งก็จะเห็นว่า ความรุนแรงเนี่ยไม่สามารถเป็นผลสำเร็จได้หรอก นะกลุ่มขบวนการหรือกลุ่มคนที่หวังผลเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเขาปรับเปลี่ยนตลอดเพราะมันเป็น dynamic ในการต่อสู้ในการเคลื่อนไหวทั้งในประเทศนอกประเทศหรือชายแดนของประเทศเนี่ยมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหว มีพลวัตตลอดฉะนั้นเนี่ยพอมันมาเป็นเช่นนี้เสร็จเนี่ย มันมีการ เตรียมการหรือมันมีการกำหนดยุทธศาสตร์การต่อสู้อย่างเป็นระบบถูกไหมครับของฝ่ายที่ อาศัยช่องว่างตรงนี้มาแล้วก็มาผูกเป็นประเด็นอื่นๆขึ้นมาอีก นะเพื่อให้เห็นว่ารัฐไทยเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาพวกนี้ได้หรือไม่สามารถที่จะทำให้ปัญหาพวกนี้ไปสู่เป้าหมายที่ เกิดความ ไม่แตกต่างกันเกิดขึ้นได้ก็แสดงว่าสะท้อนให้เห็นขณะเดียวกันเขาก็ได้มีการปรับกลยุทธ์แล้วก็ ขณะที่โลกมันเจริญมากขึ้นสังคมมันที่มีการขยายตัวในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศหรือช่องทางต่างๆมันก็เปลี่ยนไปนะขณะเดียวกันเนี่ย หลักการหรือแนวทางของ องค์กรระหว่างประเทศก็เข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสังเกตการเข้ามาทำหน้าที่ต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกหรือเพื่อจัดการกับตรงนี้หรือถ้าจะพูดแบบในเชิงลบมันก็คือเข้าพยายามเข้าที่จะมาหาช่อง ที่จะเข้ามาหาโอกาสถ้าพูดแบบภาษาที่บอกแทรกแซงมันก็อาจจะไม่เหมาะแต่พยายามหาช่องทางที่จะมาลงเพื่อให้การดำเนินการพวกนี้มันมีตัวตน ถูกไหมมันมีตัวตนขึ้นมาแต่เดียวกันกลุ่มมวลชนเองก็มีความเข้มแข็งก็ได้ปรับเปลี่ยนยุทธวิธีจากการต่อสู้ที่การใช้ความรุนแรงก็ไปต่อสู้ในภาคของประชาสังคมและการเมืองและตลอดจนถึงการเรียกร้องในรูปแบบต่างๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยผมเขียนเป็น concept อย่างที่ผอ.จรพูดจากแองโกลสยามมาวาสุกีสู่ศรีวังสาถึงเมเดกา นี่คือ concept ที่ผมคิดนะ มันจะเป็นเช่นนี้ นะ ขบวนการความคิดมันจะถูก หล่อหลอมแล้วก็ถูกสร้างโดยตัวแทนของกลุ่มบุคคลก็จะสร้างใส่พวกนี้มันมี ประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นแล้วก็เอามาเป็นประเด็นขยายแล้วก็นำหลักของ RSC มาจับ เพื่อให้เกิดการเคลื่อนไหวเนี่ยเป็นไปตามกรอบของสิทธิมนุษยชน นะ ส่วนจะเป็นไปตามเงื่อนไขตามหลักสากลหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เขาพยายามใส่หรือแสดงให้เห็นว่าพยายามเรียกร้องตรงนี้นะเพื่อให้มันเข้าหลักเกณฑ์แต่จริงๆแล้วมันยังติดเงื่อนไขอีกหลายอย่างนะครับมันก็เลยเป็นถึงกระบวนการเราจะเห็นว่า การแสดงออกถึงอัตลักษณ์ มันเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างเดะส่วนสวมชุดเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงาม
ค่ะ
ผมชอบมองผู้หญิง
ใส่ชุดยาว
ใส่ชุดฮิญาบ
อ่า
ดูแล้วมันมีความรู้สึกว่ารัดกุมมีเสน่ห์
ใช่ ค่ะ
นะ แต่เวลาเขาพูดตำรวจเข้าไปจัดการเนี่ยไม่ได้เข้าไปจัดการเรื่องคุณ สร้างอัตลักษณ์หรือบำรุงรักษาวัฒนธรรมนะ ในทางตรงข้ามเราเสริมต่างหาก เพราะมันเป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ที่ทุกคนมีสิทธิ์แสดงออก มีสิทธิ์ที่จะแต่งกาย มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ ที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย ความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดี ในขณะเดียวกันรัฐเองต้องมีหน้าที่ที่ต้องส่งเสริมด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพื่อให้สิ่งสวยงามมันมีความโดดเด่น นะ มันเป็นที่ยอมรับเป็นที่ประจักษ์ แต่ก็ถูกบิดเบือนว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยไปจับกุม การแต่งกายอัตลักษณ์ นะซึ่งมันสวนทางกับความเป็นจริง เราก็ได้ติดตามข่าวถูกไหมครับ ซึ่งผมอยู่ในเรื่องเหตุการณ์พวกนี้มา แต่ผมจะย่อมาจากแองโกลสยามมาวาสุกรีเนี่ย มาวาสุกรีก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ ซึ่งมันเป็นการชุมนุม ถ้าชุมนุมในทางสร้างสรรค์ถูกไหมครับ คุณต่างหากที่จะมีพลัง แต่ถ้าคุณชุมนุมแล้วมีเจตนาไม่สุจริต มีอะไรแอบแฝง เพราะการแสดงออกมันเป็นไปตาม พื้นฐานของบุคคลถูกไหมธรรมชาติ
ค่ะ
นะขณะเดียวกันรัฐธรรมนูญเองก็รองรับว่าประชาชนทุกคน มนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์แสดงออกถูกไหมแต่การแสดงออกเนี่ย นอกจากคุณมีสิทธิ์แล้วนะอีกด้านหนึ่งเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือคุณมีหน้าที่การแสดงออกนั้นต้องเคารพสิทธิ์คนอื่นด้วย หรือแม้กระทั่งไม่ขัดต่อกฎหมาย หรือไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อย ล่าสุดนะเราจะเห็นนะครับว่าคนที่ไปชุมนุมเรียกร้องที่ข้างทำเนียบที่บนถนนต่างๆ คุณใช้สิทธินะว่าเรามาเรียกร้อง แต่ขณะเดียวกันคุณต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมนะ ถูกไหมครับ เพราะการสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมเนี่ย มันก็คือ คุณใช้สิทธิ์ ไม่ตรงกับที่กฎหมายรับรองแล้ว มันก็ต้องมีการเข้าไปจัดการเพื่อให้อยู่ในกรอบ ของหลักการที่ถูกต้อง เพราะเราอยู่ร่วมกันไง ที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมาย ถูกไหมครับ ที่ใดมีสังคมที่นั่นมีวัฒนธรรม ถ้าพูดให้มันแคบลงมาในเชิงของ ที่ไม่ต้องเป็นตัวบทกฎหมาย ฉะนั้นพอมันเป็นเช่นนี้เสร็จเนี่ย ผมถึงลากเรื่องพวกนี้มาเป็นปรากฏการณ์ให้เห็นว่า สังคมเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวแล้วมันมีการเรียนรู้นะ แต่เราเรียนรู้หรือเราพัฒนาเนี่ยเราต้องใช้ สิทธิ์ตรงนี้เนี่ยให้สุจริตหรือไม่กระทบสร้างความเดือดร้อน สังคมก็จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยเราเองนะฮะรัฐเองเนี่ยก็ต้องพยายามส่งเสริมไม่ไป ก้าวล่วงสิทธิ์นะหลายท่านอาจจะออกพูดให้เจ้าหน้าที่สลาฟ นะฟ้องปิดปาก
ค่ะ
ถูกไหมดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยไม่หวังผลเพื่อจำกัดเสรีภาพในการพูดเราไม่ได้มีเจตนางั้นคุณแสดงออกได้ทุกสิ่งอย่าง แต่คุณต้องคำนึงถึงว่าสิ่งที่เราแสดงออกมันไปกระทบใครบ้าง มันกระทบ อะไรมากน้อยขนาดไหนนะแต่ถ้ามันเกินเลยเจ้าที่ก็ต้องถึงไปบอก นะอันนี้เราต้องอยู่ร่วมกันไง นะครับ ส่วนในเรื่องสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายตรงนั้นเป็นเรื่องสิ่งที่ประเมินเอาไว้ว่าหากสถานการณ์ณวันตั้งแต่ 1909 เป็นอย่างนี้ ปีนี้ปี 2567 66 67 มันเป็นแบบนี้คือทิศทางมันจะบ่งบอกนะแต่เราเองก็พยายามที่จะรักษาในสิ่งที่เราในฐานะคนไทยร่วมกันเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้มันคลี่คลายลงได้แบบ ใต้สันติสุขจริงๆนะครับแล้วเกิดความร่วมมือร่วมใจกันเจ้าหน้าที่เองก็คอยประคับประคองหรือต้องคอยปกป้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับให้เกิดความเชื่อมั่นนะครับมากขึ้นผมอยากให้ดูข้อมูลเชิงประจักษ์หลายเรื่องนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันถึงประเด็นผมหรือยังนะแต่ผมจะเล่าให้ฟังอันนี้ผมเสริมกับผอ.จรถ้ามีประเด็นในช่วงที่ผม ในส่วนที่อยากจะถามผมจะอธิบายให้ฟังต่ออีกแต่อยากเห็นว่า ไทม์ไลน์หรือว่าภาพรวมของเหตุการณ์มันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้แล้วก็ สังคมบางส่วนเนี่ยคนที่นอกพื้นที่เข้ามาแล้วก็มาสร้างกระแสโดยไม่ได้คำนึงถึง พื้นที่เขาอยู่ยังไง ถามว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ย ต้องการ ให้สามารถไปประกอบอาชีพได้ปกตินะเช้ามาไปตัดยางได้ หรือสายไปหาปลาในทะเลได้หรือสายขึ้นเขาไปเก็บของป่าได้ คือชีวิตอยากให้ใช้ชีวิตแบบนี้นี่คือชีวิตที่ปกตินะแล้วมันจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดนะแต่ ถ้าเราไม่ไปสามารถ control ปัญหาอื่นที่คนพยายามสร้างสถานการณ์เนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาความไม่มีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยเหตุรายวันเกิดขึ้นตลอด ถูกไหมครับเกิดตรงนึงเนี่ย มันมีผลกระทบหลายด้านนะยกตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ย ที่ตากใบเนี่ยไอ้ที่บานังสตาเนี่ย วันนี้มีการนำระเบิดมาวางในสถานที่ราชการ อันนี้สะท้อนถึงอะไร หลายเรื่องนะแต่ผมจะไม่อธิบาย หลังจากเกิดเหตุเกิดที่บานังสตาเสร็จมีการปล้นปืนจากชลบอีก 4-5 จุดต่อเนื่องกันมา ตรงนี้บ่งบอกอะไร ในมิติของ การปฏิบัติการ นะเราก็ต้องมองไปว่าเอ้ย การบังคับใช้กฎหมายหย่อนไปหรือไม่ 2เจ้าหน้าที่ไม่มีความสามารถหรือไม่ ถูกไหมครับนี่วิเคราะห์แบบบางๆแบบไม่ต้องลงดีเทลนะแล้วถามว่าแล้วมันเกิดแบบนี้ขึ้นเราจะป้องกันอย่างไรเพราะถ้ามันเกิดเหตุแบบนี้นั่นแสดงว่าอำนาจรัฐเนี่ยอ่อนแอ เพราะไม่สามารถที่จะต้องแม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเองเนี่ย
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้แล้วประชาชน จะอยู่อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะ อย่างมากที่มีผลกระทบว่าปืนอยู่ในมือของชลบถูกปล้นไปทั้งหมด ทุกคน อันนี้คือเรื่อง ที่ยังไม่มีใครพูดหรือก็ผมอาจจะพูดไปในมิติของที่มันเป็นวิชาการนะและมันเป็นหลักการที่จะรองรับเรื่องราวเรื่องนี้ได้นะครับเอาเบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อนในส่วนที่คลายหรือการอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีกล่าวที่ถูกต้องมั่นคง และเป็นการทั่วไปคำว่ากล่าวนี่คือ
ค่ะ
general เป็นเรื่องทั่วๆไป
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องที่สังคมในภาพรวมไม่ว่าสังคมบ้านเราสังคมนานาชาติเนี่ยเขารับรู้คือ ground theory คือว่าทฤษฎีพื้นฐานเนี่ยมันสำคัญ
อืม
ส่วนการประยุกต์ใช้การปรับใช้มันขึ้นอยู่กับกรณีและมันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ ที่จะเป็นตัวกำหนดว่า ณเวลานี้เราควรเน้นอะไร
ค่ะ
หรือเราควรผ่อนเบาอะไร อันนี้มันเขาเรียกว่า situation เป็นตัว manage หรือเป็นตัวกำหนดให้เกิดการปรับตัวมากกว่านะ อันนี้สิ่งต่างๆตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยที่จะต้องคำนึงถึงอยู่แล้วแหละแต่ว่าบางอย่างเนี่ยการทำกับการนำเสนอหรือการสร้างความเข้าใจเนี่ยมันอาจจะไปทางเดียวกันก็ได้
ค่ะ
หรือมันอาจจะสวนทางกันก็ได้ หรือมันอาจจะถูกบิดเบือนไปก็ได้ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่
อืม
มีเขาเรียกอะไรนะ มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
พระราชบัญญัติฉบับนี้จะประกาศใช้มีผลบังคับเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 65 ที่ผ่านมาเนี่ยกรมนเองเนี่ยผมอยู่สำนักกฎหมายเองเนี่ยผมได้มีการนำเสนอให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบถึง ทิศทางของ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนนะครับที่อยู่ภายใต้โครงสร้างของกรมนนะซึ่งมีกำลังพลทั้งหมดประมาณ 49,000 กว่าคนเนี่ย ได้มีความตื่นตัวและให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยได้รับทราบว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายภายใต้คำสั่งของกรมนเนี่ยนะกำลังพล 40,000 กว่าคนเนี่ย ถือว่าในทางกฎหมายถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ค่ะ
เมื่อเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย คุณ หรือว่าทุกคนต้องปฏิบัติ นะครับตาม ที่กฎหมายให้อำนาจ นะครับถ้าไม่มีกฎหมายอำนาจก็คือทำไม่ได้แต่ทีนี้ อำนาจที่ไปทำในตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการกระทำทรมาน 2565 เนี่ย อำนาจนั้นก็คืออำนาจการควบคุมตัวนะอยู่ในนิยามของพระราชบัญญัตินี้คำว่าการควบคุมตัวมันก็เลยการจับการกักตัวการขังนะการกักกัน และประการสุดท้ายที่กว้างที่สุดก็คือเรื่องของ การกระทำให้บุคคลจำกัดสิทธิเสรีภาพนะเป็นการกระทำด้วยประการใดๆให้เป็นอันเป็นการจำกัดเสรีภาพ อันนั้นคือนิยามที่กว้างมากฉะนั้นแล้วเนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ ซึ่งทุกคนมีโอกาส อันนี้ผมพูดเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรมนนะแต่ความจริงกฎหมายฉบับนี้มันกระทบ เจ้าหน้าที่ทุกกระทรวงทบวงกรมที่มีอำนาจในการจับกุมควบคุมตัวคนไม่ว่าจะเป็นสรรพากรสรรพสามิตเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะเจ้าหน้าที่ ศุลกากรหรืออื่นๆที่มีอำนาจจับกุมคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ภายใต้พระราชบัญญัตินี้เช่นเดียวกันเพราะมันอยู่ภายใต้นิยามของคำว่าเมื่อมีอำนาจควบคุมตัวเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้าง ผมก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็ได้เชิญหน่วยที่เกี่ยวข้องในการที่จะต้องปฏิบัติเนี่ยก่อนที่กฎหมายจะมีผลนะ มาเตรียมความพร้อมมาซักซ้อมความเข้าใจนะให้กับทุกฝ่าย ในการ ปฏิบัติหน้าที่กำหนดไทม์ไลน์ให้กับแต่ละระดับเตรียมความพร้อมไม่ว่าเรื่องการเตรียมความรู้นะการเตรียมความเข้าใจการเตรียมเครื่องมือนะเพื่อให้การทำงานตรงนี้สอดรับกับกฎหมายฉบับนี้ในภาพรวม ให้มากที่สุด ในโอกาสแรกเมื่อกฎหมายมีผล
ค่ะ
ก็ได้มีการทำมา ผมเองก็ได้มีการออกบรรยายให้กับกำลังพลโดยเฉพาะหน่วยที่จะต้องทำหน้าที่ในการจับกุมควบคุมมีอำนาจจับกุมควบคุมตัวเกือบทุกหน่วย
ค่ะ
อันนี้คือการออกบรรยายไปยังหน่วยนะ walk in ไปหาเขาไป
อืม
knock door ไปเคาะประตูว่าผมมา ส่วนในระดับผู้บริหารในระดับผบ.ร้อย ก็มีการ ชี้แจงในที่ประชุมหรือเชิญมาในที่ประชุมทั้ง เชิญมาที่หน่วยทั้งประชุมในระบบ conference นะก็ได้มีการ เตรียมการอย่างนี้มาตลอดในเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้กับคนหรือการจัดสัมมนาก็ตามก็ทำให้หมด ในส่วนของผู้บังคับบัญชาเองก็ได้นำเสนอว่าการที่จะทำงานในเรื่องนี้ให้ดีที่สุดหนึ่งคือต้องเตรียมความพร้อมเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์เพราะ กฎหมายฉบับนี้ในมาตรา 22 เนี่ย เขียนว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการจับกุมหรือควบคุมตัวเนี่ยให้บันทึกภาพ ไว้อย่างต่อเนื่อง นะ คำว่าบันทึกภาพอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันก็ต้องตีความอีกตั้งแต่ตอนไหนจบตอนไหน
ค่ะใช่
และหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่พาตัวคนมากักตัวไว้ ในศูนย์พิทักษ์สันติในศูนย์ซักถามเองเนี่ยมันเข้าหมดนิยามหมดนะ
อ่า อืม
ก็ต้องบันทึกหมดซึ่งมันบันทึกวันหนึ่งไม่รู้กี่จะต้อง
เยอะมากใช่
ใช้ ความจุเท่าไหร่
ใช่
อันนี้สิ่งต่างๆพวกนี้มันเป็นข้อที่จะต้องเตรียมความพร้อม นะก็ต้องอธิบายให้ผู้บังคับบัญชาทราบและนำเสนอถึงความต้องการของหน่วยในเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับสนับสนุนการปฏิบัติตรงนี้
อืม
นะครับ และตลอดระยะเวลามาเนี่ยนะพื้นที่ภาคใต้เนี่ย นะ3จังหวัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมายของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะ ที่เขาคาดหวังว่าจะต้องเกิดเหตุในพื้นที่นี้มากที่สุด
อ่า
แต่ตรวจสอบย้อนหลังไปแล้วว่าที่นี่ไม่เคยมีเคสแบบนี้เกิดขึ้น
อื
ในพื้นที่ภาคใต้แต่ก็ไปปรากฏอยู่ที่กรุงเทพนครบาลฝั่งทางนู้น
ม อืม ค่ะ
นะชลบุรี นะครับก็มีการทำผิดแบบนี้แต่
อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยเราเน้นย้ำตลอดแล้วก็เตรียมความพร้อมตลอด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พอเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็ระมัดระวัง
อืม
แล้วก็ปฏิบัติการภายใต้กรอบที่กฎหมายวางรูปแบบวางแนวทางไว้และขณะเดียวกันเราก็ได้มีการกำชับเสริมลงไปมันก็จะทำให้ปัญหาตรงนี้คลี่คลายลงไป ในมุมกลับมันก็สร้างความผิดหวังให้กับคนที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ นะไปพอสมควร
ค่ะ
นะครับที่เขาหวังว่าตรงนี้ต้องเป็นพื้นที่ทำงานของเขา
ค่ะ
ที่จะได้เห็นอะไรจากพื้นที่ตรงนี้แต่ ผลมันกลับตรงกันข้าม
อืม
อย่างสิ้นเชิงนะผมใช้คำว่าณตอนนี้ข้อมูลตอนนี้ผมบอกว่าอย่างสิ้นเชิงแต่ทีนี้กฎหมายฉบับนี้มันเป็นกฎหมายที่ ให้อำนาจของประชาชนถ้าย้อนกลับไปดูมาตรา 29 ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือให้ประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเป็นบุคคลที่แจ้งเหตุ
ค่ะ
ให้กับ
เจ้า
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
เมื่อพบหรือมีเหตุสงสัย ว่าจะมีการกระทำทรมาน
ค่ะ
ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และบังคับบุคคลสูญหาย ก็ให้แจ้งได้ถ้าแจ้งแล้วแม้มันจะไม่เป็นความจริงก็ไม่เป็นความผิด
อืม
อันนี้คือได้รับบทคุ้มครองอีกส่วนหนึ่งอันนี้คือบทพิเศษที่กฎหมายฉบับนี้เขียนเอาไว้ในภาคของประชาชน ที่เป็นบทสำคัญนะ
อืม
ที่เป็นการ ให้ประชาชนเนี่ย เป็นหูเป็นตาได้อย่างเป็นทางการ นะได้มีการเขียนกำหนดเอาไว้
แต่ก็ถือว่าเป็นผลดี
คือกฎหมายเนี่ยมันโดยเจตนาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่คำถามว่า ในบริบทของประเทศไทยณตอนนี้หรือขณะนี้หรือทิศทางต่อไปในอนาคตเนี่ยคำถามว่า มันจะสอดคล้องกันจริงหรือไม่ ผมย้อนกลับนะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีแค่3ประเทศในโลก
ที่ใช้
ที่ใช้ มันก็ต้องมีคำถามว่าแล้วอีกประมาณเกือบ200ประเทศทำไมเขาไม่อนุวัตกฎหมายตาม
อืม
อันนี้ฝากถามนะครับ
อืม
แล้วผมได้ศึกษามาพอสมควรแล้วผมจำได้ทุกมาตรากฎหมาย ฉบับนี้มีทั้งหมด45มาตรา5หมวด นะ มี1บทเฉพาะกาล คำถามว่า แล้วอีก100กว่าประเทศหรือเกือบ200ประเทศทำไมเขา ไม่รับและอนุมัติกฎหมายตาม
เขาก็มี
อเมริกา
ค่ะ
อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน นี่ฝากฝั่งอเมริกาและยุโรปนะ แล้วในเอเชียเอาประเทศที่เจริญนำหน้าเราญี่ปุ่น เกาหลี หรือแม้กระทั่ง ประเทศที่ใกล้บ้านเราเนี่ย มาเลเซีย
ก็ยัง
ทำไมเขาไม่ออกกฎหมายฉบับนี้ ผมอยากตั้งคำถามกลับไปนะกลับไปยังผู้ที่พยายามเริ่มตั้งแต่ยกร่าง นะขึ้นมา
ค่ะ
นะแล้วพยายามจนกระทั่งกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยคำถามว่า สิ่งต่างๆที่พวกเราพยายามเราทำเนี่ยเรายืนอยู่บนเขาเรียกว่า ผลประโยชน์ของชาติจริงไหม นะผลประโยชน์ของชาติจริงไหม ย้อนกลับไปเทียบเคียงกับสถานการณ์ในฉนวนกาซา นะว่าสถานการณ์บ้านเรา กับกาซาเนี่ย มันดีกรีต่างกันไหมครับหรือมันดีกรีเท่ากันไหม ผมไม่เห็น ได้มีกฎหมายหรือว่าได้มีองค์กรต่างๆเข้าไปจัดการอย่างเป็นรูปธรรมแต่บ้านเราเนี่ยมาเร่งรัด มาทำ แต่ถามว่าดีไหมเขาบอกว่าดีแต่ถามว่าในบริบทในปัจจุบันและต่อไปในอนาคต มันสอดรับไหมประเทศไทยเราพร้อมหรือยัง นะที่จะ ไปสู่ตรงจุดนั้น
อืม
เรายกปัญหาผู้กำกับโจ้มาเป็นประเด็น ขึ้นอ้างและประเด็นเกิดการสูญเสียในอดีตมาเป็นสารตั้งต้น
ค่ะ
เพื่อนำไปสู่การยกร่างกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ
และในขณะเดียวกันผมอาจจะพูดเลยไปนิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ย กฎหมายว่าด้วยการบังคับสูญหายในประเทศไทยยังไม่ได้
อืม
ให้สัตยาบันนะ
อ้าวผมเข้าใจว่า
แต่เรามาออกกฎหมายรองไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผมก็เลยถามว่า เอ๊ะอย่างนี้มันได้ไหมผมอาจจะไม่มีความรู้นะ
ค่ะค่ะ
แต่ผมก็เลยอยากจะฝากคิดเฉยๆมัน กระโดดไปกระโดดมาหรือเปล่าอันนี้ให้ตั้งคำถามเองนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้โดยเฉพาะหมวดในเรื่องของการบังคับบุคคลสูญหายเนี่ย ไทยยังไม่ได้ให้สัตยาบัน แต่เรามายกร่างแล้ว อยู่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้ในมาตราที่7 เนี่ยสิ่งต่างๆพวกนี้แล้วมันเป็นแบบไหน ไม่มีใครพูดถึงนะแต่ผมอาจจะพูดที่แรก ไม่รู้ไปจะกระทบใครหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมพูดจากลายลักษณ์อักษร เพราะเคยมีหนังสือมาสอบถามผมก็บอกเอ้า มันยังไม่ได้ ให้สัตยาบันแล้วมาออกกฎหมายรองรับแต่เขาก็พยายามจะไปทางอื่นตอนนี้
อ๋อ
ก็พยายามจะหาทางไปแล้วก็เลยมาเป็นข้อสรุปให้ฟังว่า ถ้ากฎหมายฉบับนี้มีความคาดหวังในเจตนาที่ดีแล้วใช้ได้จริงก็เป็นสิ่งที่ดี นะเพราะเราอยู่ภายใต้กฎหมายเมื่อกฎหมายออกเราก็ต้องปฏิบัติ
ค่ะ
และปฏิบัติให้เกิดความ เสียหายน้อยที่สุดและเคารพสิทธิ์มากที่สุดแต่ขณะเดียวกันยังอยากให้หันกลับไปมองว่าแล้วประเทศที่เป็นเจ้าของ แนวคิด หลักการ หรืออื่นๆที่เป็นที่ยกหรือถูกสถาปนาว่าเป็นอารยประเทศที่อุดมไปด้วย สิทธิเสรีภาพนะ ทำไมเขายังไม่ออกกฎหมาย
ก็ยัง
ทำไมเขายังไม่ออกกฎหมายผมอยากเน้นตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วประเทศไทยอยู่ส่วนไหนอยู่ลำดับเท่าไหร่
ถึงประกาศใช้
ของ ของสังคมที่อุดมไปด้วยสิทธิ อันนี้เป็นข้อคิดที่ ผู้ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายและมองเห็นอยู่ แต่ด้วยความเคารพจริงๆ
ค่ะ